สวัสดีครับ พีพีรถตู้นะครับผม ปิดด่วนนะครับ เงินสดลูกค้ามาจากใต้นะครับ ปัตตานีนะครับผม ก็เตรียมตัวนะครับ คุยรายละเอียดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เตรียมตัว เดี๋ยวจะออกเดินทางกลับเลยนะครับผม กลับใต้นะครับ ไม่ได้กลับเลย คันนี้เพิ่งลงมาเองนะครับ ปิดแล้วนะครับ ปิดแล้ว รอเต็มลำนะครับผม
อยู่ในวัยกำลังเติบโต แรงก็ยิงพาลูก นักหนา เตือนก็แรงแม่เตือนก็ชักสีหน้าไม่พอใจ
เปิดเพลงเอาใจคนใต้หนะครับผม <laughs>
พ่อแม่แรง ก็เป็นชุนเชี่ยว
ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวออกเดินทางไกล ไม่ต้องห่วงครับ ที่นี่ดูแลเต็มที่ ภาษีพรบมีครบหมดนะครับผม
Tapi tunggu rumah dah, kita buka kita buka dalam lah. Buka dalam,
ไม่แสนโลไปแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำมันให้ลูกค้านะครับ เต็มถัง ยังมีเหลืออยู่นะครับผม ยังมีเหลืออยู่นะ ท่านไหนที่กำลังมองหารถตู้ วี พี นะครับผม เข้ามาดูได้นะครับ เปิดบริการทุกวัน โทรมาได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะครับ พี พี รถตู้ เดี๋ยวผมขอตัวไปปล่อยรถก่อนนะครับผม สวัสดีครับ